สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเช้าวันนี้นะครับก็เป็นเมนู ผัดพริกหยวกหมูสับนะครับ เราก็นำกระเทียมลงไป ผัดให้หอมในกระทะก่อนนะครับ แล้วก็นำหมูสับ นะครับ ประมาณสองร้อยกรัมนะครับ แล้วลงไปผัด นะครับ ก็ ผัดจน กระเทียมกับหมูนะครับ เริ่มหอมเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ แล้วก็ เติมน้ำนิดนึงนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันหอยลงไปนะครับ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ ผงนัวแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็ไปเตรียมพริกหยวกนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงไปนะครับ หลังที่เราเทพริกหยวกลงไปแล้วนะครับ ก็คนสักพักหนึ่งแล้วก็เติม พริกแดงลงไปนะครับพริกจินดาแดงนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันของอาหารนะครับ แล้วก็รสชาติของอาหารนะครับ นี่แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จน พริกหยวกเริ่มยุบ นะครับ แล้วเราก็รอเพื่อตักเสิร์ฟนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ แล้วก็ เช้านี้เราก็ทำกินสองเมนูนะครับ ก็เป็นมื้อเช้าง่ายๆนะครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานนะครับ นะครับหอมๆควันฉุยๆเลยนะครับ ทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ